อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับผลประกอบการนะครับรวมไปถึง ตัว กลยุทธ์ต่างๆที่เราเคยประกาศไว้เนี่ยเราได้มีการ ทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็ สำหรับในในไตรมาสนี้นะครับ หลักๆเนี่ยนะครับถ้าดูตัวอุตสาหกรรมโดยรวมนะครับก็จะเห็นว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวเนี่ยยังมีการเติบโตนะครับก็มีการเติบโตต่อเนื่องจากปีที่แล้วนะครับ ในไตรมาสนี้ก็ยังสามารถที่จะ ทำ ไตรมาสนะครับ นักท่องเที่ยวรายไตรมาสเนี่ยเป็นเป็น new high นะครับเทียบกับไตรมาสสามของทุกๆปีนะครับสำหรับตัวบริษัท The Erawan Group เองนะครับในแง่ของ performance เนี่ย ก็นะครับ เข้าใกล้ตัว target ที่เราที่เราตั้งเอาไว้นะครับคิดว่าปีนี้เนี่ยน่าจะ growth ได้ต่อจากปีที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในในใน ในด้านของตัวรายได้นะครับ สำหรับ โปรเจกต์ต่างๆนะครับที่เราเคยประกาศไปนะครับ โปรเจกต์ที่เรากำลังลงทุนอยู่เนี่ยนะครับก็การก่อสร้างการพัฒนาก็ยังเป็นไปตาม ตารางที่เราเคยเคย เรียนไว้นะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คงเป็นเรื่องของตัว asset monetization นะครับ เรามีกลยุทธ์สอง สองเรื่องด้วยกันนะครับที่เคยที่เคย ถ้าท่านนักลงทุนเคย ได้ติดตามเนี่ยจะจะทราบว่าเรามีกลยุทธ์สองเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกคือเรื่องของตัวการสร้างการเติบโตนะครับของตัว portfolio ของโรงแรมนะครับ ในเรื่องที่สองก็คือเรื่องของตัวการสร้างผลตอบแทนให้กับนักลงทุนนะครับซึ่งในนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของตัว asset monetization นะครับก็คือการที่เราเลือกเอา asset ที่เรามีอยู่ใน portfolio เนี่ยนะครับมา สร้างผลกำไรนะครับโดยการดึงผลกำไรในอนาคตเนี่ยกลับมาเป็นผลกำไรในปัจจุบันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับตัว asset monetization นะครับหลังจากที่เราทำเพลินจิตเซ็นเตอร์ไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยตอนนี้เราก็มีการ เตรียมการแล้วนะครับที่จะที่จะทำ asset monetization นะครับซึ่งคาดว่านะครับจะเกิดขึ้นในในในปีหน้าปีหน้าเนี่ยนะครับในประมาณไตรมาสที่สองนะครับ นี่มาดูในรายละเอียดนะครับ อันนี้คือตัวเลขนักท่องเที่ยวนะครับในไตรมาสที่สามนะครับเห็นว่ามีการเติบโตจากปีที่แล้วนะครับเพิ่มขึ้นจาก สี่จุดเก้า ล้านคนมาเป็น ห้าจุดหนึ่ง ล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดดู ในช่วงรอบเก้าเดือนนะครับก็จะเห็นว่า นักท่องเที่ยวเนี่ยมีการเติบโตเพิ่มขึ้นนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับซึ่ง ทางททท.เนี่ยนะครับวางวางเป้าหมายไว้ที่ประมาณ ยี่สิบจุดห้า ล้านคนนะครับถ้าดูการเติบโต แบบนี้เนี่ยคิดว่าปีนี้เนี่ยน่าจะจบที่ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบจุดห้า ล้านคนนะครับ ในรายละเอียดนะครับจะเห็นว่า มีการเติบโตที่ที่ดีนะครับในแทบทุก แหล่งที่มานะครับ ตัวที่เติบโตเยอะๆนะครับก็อย่างที่เคยเรียนไปนะครับก็คือกลุ่มที่เรียกว่า ริก นะครับก็คือกลุ่มประเทศรัสเซียอินเดียแล้วก็ไชน่าประเทศจีนนะครับก็ยังมีการเติบโตที่ดีนะครับจีนโดยเฉพาะรัสเซียกับจีนเนี่ยเติบโตไปถึงประมาณ สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ East Asia มีการลดลงเล็กน้อยอันนี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่ลดลงจากกลุ่มมาเลเซียนะครับเนื่องจากว่า ตอนที่เรามีปัญหาเรื่องของตัว ชายแดนภาคใต้เนี่ยนักท่องเที่ยวมาเลเซียเนี่ยก็มีการเดินทางเข้ามาน้อยลงนะครับแต่ปกติเนี่ยนักท่องเที่ยวมาเลเซียที่เดินทางเข้ามาเนี่ยเราก็จะนับเป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาแต่ว่าจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้อยู่ค้างคืนอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะไม่ได้มีผลต่อ ธุรกิจท่องเที่ยวโดยรวมเลยนะครับ Middle East นะครับปีนี้ลดลงนะครับสาเหตุหลักๆเนี่ยมาจากสถานการณ์ในบ้านเมืองเขานะครับแต่ว่านะครับ ตัวที่น่าสนใจก็คือตัวยุโรปนะครับถึงแม้ว่าจะมีปัญหานะครับใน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  อี ยู เนี่ยนะฮะ แล้วก็หลายคนกังวลว่าเอ๊ะจะมีจะมี จำนวนนักท่องเที่ยวลดลงไปหรือเปล่านะครับก็ก็อย่างที่เคยเรียนไปนะครับว่าจริงทางบริษัทมองว่าไม่ได้มีผลกระทบอะไรรุนแรงนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยปีนี้ก็ยังมีเติบการเติบโตเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วด้วยซ้ำนะครับถ้าดูในสาม quarter ที่สามเนี่ยก็เติบโตไปประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าเราถอดรัสเซียทิ้งเนี่ยก็เติบโตประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับตัว ผลประกอบการของ The ERAWAN Group นะครับต้องเรียนว่าในใน quarter ที่สามเนี่ยนะครับเป็นเป็นผลประกอบการที่อาจจะไม่ไม่หวือหวามากนะครับถ้าเทียบกับสองไตรมาสแรกนะครับสาเหตุหลักๆเนี่ยนะครับเพราะว่าเรามีการปิดโรงแรม Grand Hyatt นะครับซึ่งเป็นซึ่งเป็น flagship ของเรานะครับคือต้องเรียนว่า ถ้าดูในแง่ของรายได้เนี่ยนะฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยมาจาก Luxury นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Grand Hyatt ตัวเดียวเนี่ยนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเราทั้งหมดนะครับเราปิดห้องของ Grand Hyatt ไปครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อทำการ renovate นะครับ quarter นี้ถือเป็นเป็น quarter ที่เราปิดห้องเยอะที่สุดนะครับก็คือประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของ Grand Hyatt นะก็คิดเป็นคิดเป็น portfolio ของ Luxury ทั้งหมดก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ Luxury Bangkok Portfolio นะครับ แต่ว่าในแง่ของ รายได้จากโรงแรมเนี่ยก็ยังมีการเติบโตนะครับก็คือเติบโตประมาณเปอร์เซ็นต์หนึ่งไม่เยอะมากนะครับ Occupancy โดยรวมลดลงเปอร์เซ็นต์หนึ่งนะครับ RevPAR นะครับ ลดลง เก้าเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่ม Luxury Bangkok นะครับแต่ว่าในกลุ่มอื่นๆเนี่ยก็มีการเติบโตที่ดีนะครับ งั้นเนี่ย โดยรวมเนี่ยนะครับ EBITDA ลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงแม้ว่าห้องจะหายไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ normalized net profit นะครับเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะครับสิบสี่ล้าน ก็คือจากขาดทุนประมาณหกสิบแปดล้านในปีที่แล้วเนี่ยมาเป็นห้าสิบกว่าล้านในปีนี้นะครับ โดยรวมเก้าเดือนนะครับเก้าเดือนนี้ตอนนี้เราเติบโตประมาณเกือบๆ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในแง่ของ EBITDA เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ normalized net profit เพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดล้านเทียบจากเก้าเดือนปีที่แล้ว นะครับ อันนี้เป็นภาพของตัว Hotel Operating Income นะครับจะเห็นว่า ปีนี้เติบโตใน quarter นี้เติบโตไม่เยอะนะครับแปดร้อยแปดสิบแปดล้านเป็นแปดร้อยเก้าสิบสามล้านนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหลักๆเนื่องมาจากการปิดโรงแรม Grand Hyatt นะครับ ที่เราลองทำให้ดูเนี่ยนะครับคือ ในส่วนข้างล่าง ในส่วนด้านล่างเนี่ยนะครับคือถอดถ้าเกิดเราถอดโรงแรม Grand Hyatt ทิ้งออกไปทั้งสองปีเกิดอะไรขึ้นนะครับก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไม่ได้ดูโรงแรม Grand Hyatt เนี่ยนะฮะ รายได้ของเราเติบโตค่อนข้างดีนะครับคือห้าร้อยสิบแปดล้านเป็นหกร้อยยี่สิบเอ็ดล้านนะครับ นะฮะในแง่ของ เก้าเดือนนะครับเติบโตประมาณเกือบๆ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะฮะ อย่างที่เรียนนะครับ เราเห็นการเติบโตที่ดีนะครับในทุกๆ segment นะครับยกเว้นยกเว้นในเรื่องของกลุ่ม Luxury Bangkok นะครับเนื่องจากการ renovation ที่ว่านะครับ RevPAR ของกลุ่มของกลุ่ม Luxury Bangkok นะครับกลุ่มห้าดาวกรุงเทพเนี่ยนะครับลดลง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเกิดเราเทียบเฉพาะเฉพาะห้องที่เราสามารถเปิดดำเนินการได้จริงๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ย RevPAR เขาขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเราเรานับว่าเรามีห้องที่สามที่สามารถเปิดขายได้เท่าไหร่แล้วเราสามารถขายได้เท่าไหร่นะครับก็เห็นว่า RevPAR เนี่ยจริงๆเราเพิ่มเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Luxury Resort เนี่ยเป็นเป็นกลุ่มที่มีการ เติบโตของรายได้เยอะที่สุดนะครับ คือประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าในส่วนของ RevPAR เนี่ยเราเขียนว่าเป็น not meaningful นะครับสาเหตุเป็นเพราะว่า มันมันเทียบให้ดูหลายอย่างจนจนถ้าเกิดเราทำตัวเลขออกมาเนี่ยมันจะไม่มีความหมายในเชิงคณิตศาสตร์นะครับเพราะว่า ปีที่แล้วเนี่ยเนื่องจากจำนวนเดือนก็ไม่เท่ากันนะครับในแง่ของการในแง่ของการดำเนินงานของโรงแรมสองโรงแรมก็คือ โรงแรมนาคานะครับแล้วก็เรเนซองส์ที่ที่ที่สมุยนะครับอันนี้อยากให้ดูในแง่ของเชิง การเติบโตของของ ตัวตัวรายได้นะครับจะชัดจะชัดเจนมากกว่านะครับงั้นหลังจากที่เราได้มีการ rebrand นะครับ แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยน position ของโรงแรมนะครับที่ภูเก็ตของเราเนี่ยนะครับก็เห็นว่ามีการปีนี้เป็นปีแรกนะครับแล้วก็ มีการเติบโตที่ดีนะครับจากจากโรงแรมที่ภูเก็ตนะครับโรงแรมที่สมุยเองก็มีการ เติบโตที่ดีด้วยนะครับ โดยเฉพาะในครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับตลาดสมุยก็ก็กลับขึ้นมา ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ในกลุ่ม Mid Scale นะครับ Mid Scale เนี่ย revenue โดยรวมเติบโต ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจริงๆแล้วเนี่ย ต้องเรียนว่าที่เราเห็นนักท่องเที่ยวที่เติบโตนะครับในในใน quarter ที่สามเนี่ยถ้าดู breakdown ลงไปเนี่ย ถ้าดูตาม destination นะครับกรุงเทพอาจจะเป็น เอ่อ destination ที่ใน คิว สาม เนี่ยมีการเติบโต ไม่หวือหวานะครับคือประมาณอย่างตัว mid scale ของเราที่ที่กรุงเทพเนี่ยเติบโตประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าตัวพัทยาเนี่ยเติบโตเกือบประมาณเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับงั้นโดยรวมเนี่ยก็เติบโตประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ที่ในกรุงเทพไม่หวือหวาเนี่ยมาจากตลาดกลุ่ม ไมซ์ นะครับกลุ่ม ไมซ์ เนี่ยถ้าเกิดเราดูทั้งปีส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่ามีการเติบโตที่ดีนะครับแต่ว่า ใน คิว สาม ปีนี้เนี่ยคือในในในแต่ละในแต่ละ quarter เนี่ยโดยปกตินะครับเนื่องจากธุรกิจโรงแรมเป็นธุรกิจซึ่งซึ่งไม่ได้มี contract ชัดเจนหรือว่าระยะเวลาที่ชัดเจนเนี่ยนะครับการกระจายตัวของของคนที่มาพักหรือว่ากลุ่มลูกค้า ไมซ์ ที่มาจัดประชุมเนี่ยมีการกระจายตัวในแต่ละปีที่แตกต่างกันไปบ้างเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยไม่ได้แปลว่า ไมซ์ ลดลงนะครับเพียงแต่ว่าการกระจายการกระจายตัวของลูกค้ากลุ่ม ไมซ์ เนี่ยนะครับที่เข้าที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ย